สำหรับวันนี้ก็จะขอทดทดทวนความรู้ตนเด่องมีเพระอะไรเพราะว่าสอนไปสอนมาสอนมาสอนไปสอนไปถึงพระอนาคามีแต่้ว่าบางเอิญบางท่านยังไม่ได้ปฐมฌานเลยก็มีนี่ก็ต้องขอทวนต้นว่าไว้เสมอเสมอ จะสอนเลยพ้าราหตผลประเดี๋ยวอย่าลืมตน้นซะอีก <c oughs> <c oughs> นี่ต้นที่เราจะต้องพึงนึกกันว,ว่า <c oughs> การปฏิบัตพิพื่กรรมฐานเราทำกันเพื่ออะไรนี่จงจําไว้ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยเราทํากันเพื่อความดับไม่มีเชือ้อนี่คอยทราบเจตนาไว้ด้วยการบวชเข้ามาในพระพุทธาศาสนาเขาดี ในการประกาศตนเปิมบาสุบาสิการก็ดีจงรู้สึกตัวไว้เสมอว่าเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาเพื่อความหวังคือความดับไม่มีเชื้อที่ว่าดับไม่มีเชื้อก็หมายความว่า <c oughs> เราจะตัดรากเหง้าของกิเลสให้หมดไปเม่เก่โลภะความโลภหรือว่าราคะความรักอันนี้ตัวเดียวกัน โทษะความโกรธโ,โมหะความหลงเป็นนวารากเก้าของวิเลเทธสามประการถ้าแยกก็้าไปสี่ประการอันนี้เราจะทำลายให้หมดเชื้อไม่ต้องการให้เหลือเลยแม้แต่สินิดเดียว <c oughs> จันั้นถ้าว่าอารมณ์จิตของเรายังติดเชื้อของวิเลธอย,าย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงพระรัตนตรยัยหรือว่าพระสว่าหรือว่าพระพุทธศาสนานี่การปฏิบัติเพื่อความดับไม่มีเชื่อท่านทำยังไงนี่เราว่ากันนล้สายสุขาวิปัสสโกง่ายดี <c oughs> นั่นก็คือก่อนที่จะภาวนาใดๆทั้งหมดให้ใช้อารมณ์คิดว่าจุดหนึ่ง ว่าเราจะไม่มีชันทะกับราคะทั้งสองประการนี้ในโลกนี้ทั้งหมดชันทะแปลว่าความพอใจพอใจในอัตภาพที่เราทรงอยู่ก็ดีพอใจบุคคลอื่นที่เราปรารถนาจะครองคู่ก็ดีพอใจในทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมก็ดี ว่าพอใจในการเกิดมาใหม่ก็ดีอันนี้จะไม่มีสำหรับเราเราไม่ต้องการมันทั้งหมดในเมื่อเราไม่ต้องการร่างกายที่อย่างเดียวอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องการด้วยท <c oughs> วไมคำไม่ต้องการในที่นี้มันหมายความว่าจะแนะนำให้ฆ่าตัวตายอันนี้ใช้ไม่ได้ให้มันเป็นความรู้สึกของเราโดยเฉพาะ เห็นว่าชาติ็นทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชรา็ิทุกขาความแก่เป็นทุกข์เพื่อนำมีทุกขังความตายเป็นทุกข์โศกวิเทวตทุกขโทมนัสสปายญาติความเศร้าโศกเสียใจจากการพลาดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์นี่ทุกข์มันมีที่ไหนอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเกิดทุกข์ กเพราะอาศัยที่เรามีร่างกายเป็นสำคัญถ้าเราไม่มีร่างกายเป็นพันห้าแล้วอย่างนี้จิตเราก็ไม่มีที่อาศัยสำหรับในมนุษย์โลกนี่นเมื่อจิตเราไม่มีที่อาศัยในมนุษย์สลกนี่แล้วจะทำยังไงอะไรมันจะเป็นทุกข์ก็หมดเรื่องของความทุกข์กันที่เราทุกข์กับเพราะว่าทุกข์เราเกาะคันห้าเป็นสำคัญ มีชันทะคือความพอใจความรักในขั้นห้าคือร่างกายแต่ความรักความพอใจในร่างกายไม่มีมันจะมีอะไรบ้างที่เป็นทุกข์ชราเราวทุกขาความแก่เป็นทุกข์ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วมันจะทุกข์ได้อย่างไงพาะเจ้อะไรมาแก่เมรณะวิทุขังความตายเป็นทุกข์ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วก็จะอ,อะไรมาตายกัน โศกวีเทวปุกุโตมนัสสุบายญาติเรามีความเศร้าโศกเสียใจเพราะรับพระาจาสิของที่เราชอบเรารับเรารัก,เร,กเราชอบใจไม่เมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วเราจะมาน,นั่งเกิดความรักความชอบใจในอะไรทั้งหมดไม่มีร่างกายเรารักบ้านอย่างนี้เลยเรารักไรนาสาโทหรือรักงานตำแหน่งหน้าที่หรืย รักความมั่งมีสีสุขรักเครื่องบรรดาบลักเพื่อนรักผู้รักพี่รักน้องจะเอา้าอะไรที่ไหนมารักเพราะมันไม่มีจะรักในเมื่อมันไม่มีจะรักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะสลายตัวไปในขนาดไหนก็ตามในเมื่อารมณ์จิตเราไม่เกาะความทุกข์มันก็ไม่เกิดน,นี่เป็นอันว่าความทุกข์จะมีได้เพราะสายขันห้าเป็นสำคัญ เราก็ตักความพอใจในคันห้าเสียที่เจอในคันห้าว่ามันเป็นโทษตามความเป็นจริงไม่ใช่จะมานั่งแกล้งเห็นว่ามันเป็นโทษค <c oughs> ันห้าเป็นโทษตรงไหนเรามีคันห้าคือร่างกายกิจกายงานทุกอย่างที่เราทำความเหนื่อยยากทุกอย่างที่ปรากฏ ถ้าความไม่สบายกายไม่สบายใจกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจปรากฏแล้วความเหนื่อยยากจจกการบริหารเรื่งร่างกายปรากฏ <c oughs> นี่มันเราทําเพื่ออะไรกันเราก็ทําเพื่อขันห้าคือร่างกายเท่านั้นในเมื่อเราทําเพื่อขันห้าคือร่างกายก็แสดงว่าร่างกายมันเป็นเหตุให้เราทํากิจการงานอย่างนั้น นี่ถ้าเราไม่มีร่างกายสิเรื่องที่เราจะซื้อเสื้อซื้อเกงซืนน้อผ้านุซื้อผ้าห่มไม่ใช่กับร่างกายมันจะมีไหมในเมื่อเราไม่มีร่างกายแบบนี้แต่คืนซื้อมาแบบนั้นแล้วก็เห็นจะสติไม่ดีนี่การแสวงหาอาหารมาเพื่อบริโภคลมลงร่รงกายในเมื่อเราไม่ด่างกายมันจะต้องหาอาหารมาไหม ถ้าเราหามาก็น่ากลัวจะต้องไปอยู่ปากของสารก็ใน,นเมื่อมันไม่มีร่างกายจะกินนี่การป่วยไข้ไม่สมบายทุกคนนะพินาราว่การป่วยไข้ต้องเสียเงินค่าย,ยาต้องเสียเงินค่าหมอต้องเสียเวลาการงาน <c oughs> ไอ้นี่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายเราจะมีการป่วยไข้ไม่สมบายไหม มันก็ไม่มีตอนนี้เนี่ยความตายจะมาถึงเราทุกข์เพราะความตายในเมื่อเราไม่มีร่างกายจะตายแล้วเอาอะไรมาตายกันความทุกข์เพราะเหตุนี้มันก็ไม่มีการต้องพัดพลาดใจของรักของชอบใจนี่ที่เรามีอย่างนั้นได้เพราะเรามีร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายเสร็จแล้วอาการพัดพลาดใจของรักของชอบใจมันจะมีไหมมันก็ไม่มี เป็นอันว่าร่างกายนี้เป็นดินแดนนำมาสู่ความทุกข์ <c oughs> ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยแห่งความสุขเมื่อร่างกายมันเป็นศัตรูร้ายสร้างให้เรามีความทุกข์เราคือจิตที่เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างกายมันสร้างเราให้มีความทุกข์อย่างนี้เราจะมีความพอใจในมันอยู่เพประโยชน์อะไร เราเพียงความพอใจในมันเราก็โงท่ทิ็มทีเหมือนกับเราการคบโจรไว้ในบ้านโจรทําลายล้างความสงบสุขทุกอย่างทําลายล้างทรัพย์สินทุกอย่างถ้าเราจะมาน,นั่งรักโจรน,นั่งปรารถนาในโจรมีความอะไรในโจรให้มันล้างมันผลเราอย่างนี้ชื่อว่าปเป็นความสุขและความทุกข์เราก็จะเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ข้อนี้มีประมาชั้นใด ร่างกายก็ถือว่าเป็นโจรรายสำหรับใจเราด้วยกัน <c oughs> มันปล้นความสุขของจิตมันบังคับให้จิตเราต้องการโน่นต้องการนี่ต้องการนั่นมาปลน้นไปร่างกายเป็นอรหอง,งสมเด็จพระจอมใจแต่ว่าถ้าเราต้องการความดับไม่มีเชือ้อแล้วก็ตัดชั้นทะความพอใจในร่างกายที่อย่างเดียวร่างกายนี้จะไม่มีสําหรับเราอีก ชาตินี้มันมีขึ้นมันก็ไม่ใช่เราไม,ไม่ใช่ของเรามันเป็นของเกิดขึ้นตามธรรมชาติของกิเลสตัณหาคปาทานและกุศลกรรมสร้างขึ้นมาเป็นกรงดักล่อเหยื่อตัวสําคัญคือจิตของเราให้จิตของเรางโง่สายโง่ก่อนที่จะมาเกิดถ้าเป็นเทวดาแล้วเป็นพรหมแล้วว่าเป็นอะไรก็ตามมันมีสภาวะมองเห็นได้มองเห็นโลกได้ ก็รู้แล้วว่าโลกนี้คนที่เกิดมาเด็กแต่ความเป็นเด็กมันก็ลําบากก็ช่วยตัวเองไม่ได้ต็ให้คนอื่นเขาช่วยเ <c oughs> มื่อทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกว่าเราจะช่วยแด้กว่าเขาจะมาช่วยเราก็าแสนเจรกรรมเป็นเด็กต้องร้องเสียก่อนเขาจึงจะรู้ว่าหิวต้องร้องเสียก่อนล้วมีอาการอย่างอื่นจะมาเขาจึงจะรู้ว่าป่วยไข้ไม่สบาย นี่เป็นเด็กมันก็ทุกเรามองเห็นได้เป็นเทวดาแล้วพรมแล้วเป็นเปรตเราก,ก็เห็นคนได้เมื่อเกิดขึ้นมาทั้งความเป็นเด็กใหญ่ก็ยุ่งธุรกิจการงานของบ้านจะต้องทำยุ่งในการศึกษาเพื่อปรารถนาจะได้มาซึ่งอาชีพเมื่อเป็นเด็กโตขึ้นไปพ้นจากการศึกษาก็ยุ่งในการประกอบอาชีพหารเร่องชีวิต หาเรื่องครอบครัวหาเรื่องบทเรื่องพัญญาเรื่องิทธิดาสามีมันเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็นในที่สุดเขาตายเรามองเห็นก็อยู่เสมอแต่เส้นดานจิตของเรามันชั่วท,ทั้งที่เห็นคนอื่นเขาแสดงภาพไปปรากฏเราก็ยังจะเกิดอยากมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นอันว่าจิตเดิมของเรามันชั่วมาก มันเชื่อกิเลสตัณหา,านนอาทารนักปุถุนกรรมเวลานี้เรามาเจอคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกันว่าแว่วนวิชาใหม่คำว่าวนวิชาใหม่นี่หมายความว่าไอ้ใหม่นี่มันแปลว่าสําเร็จมันมีความเห็นสําเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจของวิชาคือความรู้ วิชาไม่ใช่ความโง่วิชาเราความฉลาดแทีความรู้รู้จริงเห็นจริงทุกอย่างความจริงปรากฏมามีทุกอย่างแต่เราไม่รู้จักจำถ้าเราไม่รู้จักจำตรงนี้แล้วแว่นมัวไปแล้วเราหยิบแว่นผิดพอหยับหยิบเอาแว่นสีดำเา็าเลยมองอะไรไม่เห็นแว่นสีดำก็คือกิเลสตัณหาวาทานและกุศลกรรม ที่เราครบกับมันน่เว่นิชามัยจริงๆก็ไดินไตรลักษณ์นยาณคือมีความเข้าใจในคำว่าจินอนิจังคือโรคนี้หาความเที่ยงไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาในโลกไม่มีอะไรเที่ยงโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเราไปยึดไปถือมันมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์และทําให้เราเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ถ้าไม่เรามีความลำบากในการประกอบปิดก,การงานไม่มีอะไรจะดีที่ถ้าหากว่าเราใช้วันวิชาใหม่ก็ได้แต่ไตรลัลรกษณ์นยานรู้จักว่าโลกเป็นอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขังคือเต็มไปด้วยรณ์ของความทุกข์โลกแวนัตตาเนะี่ยเมื่อเราคิดว่าเราจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ความจริงไม่ใช่ล้วก็ต้องตายตัวจไปจากมัน นี่ท่านบอกว่าให้ตัดชั้นทะความใจในโลก,กีวิสัยเสียแล้วก็ตัดราคะที่ในตาของเรามันลวงตกล,ล่นก็สวยนี่ก็งามนั่นก็มันคงนี่ก็แข็งแรงมันมีอะไรสวยจริงๆบ้างถ้าสวยจริงมันต้องสวยตลอดก,การตลอดสมัยไม่มีการสุดโ่งแตอนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกมันเต็มเลยความสุดสงแล้วมันจะสวยได้ยังไง ที่กำลังใจที่เห็นว่าสวยเขาบอกกำลังใจที่เต็มด้วยความโง่ก็เป็นอันว่าเราก็เลิกเสียเลิกคบความโง่เกษียธีตั้งใจไว้ด้วยดีว่าเราเข้ามาในเขตขอพุทธศาสนาเราต้องการความดับไม่มีเชือ้อดับความรับและอำน,นาจของกิเลสดับดับความโลภที่อยากรำ่ำรวยดรืยอำนาจของกิเลส ดับความดับความโกรธที่เป็นกิเลสเป็นปัใจจัยให้เราร้อนดับความหลงที่เห็นว่าของมันเป็นจริงตามนั้นแต่แะว,ว่ามันไม่จริงฝืนอารมณ์เกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงถ้าเราทุกวันเราไม่ยักนึกถึงตัวเราว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนี่จัดว่าเป็นความโง่อันทะาพานท่านแปลว่าทั้งโง่ทั้งบอด โง่ด้วยไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยบอดมันมองไม่เห็นเราก็เลยไปตั้งต้นชีวิตกันเสียใหม่ว่าไอ้การเกิดที่ไม่มีความสุขเกิดแล้วก็แล้วกคนไปแต่ย่อใจเข้าไปยึดถือว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นพวกเราเราตัดชั้นทะในร่างกายคือความพอใจในร่างกายเสีย ตัดราคะที่ว่าร่างกายของเราไม่แข็งแ,แรงสมมรตรสวยสดผูดงามสดทรงดีเลิกคิดกันเพราะร่างกายนี้มันไม่มีการทรงตัวนี่ไปเอมาทวนความรู้เดิมกันว่าว่าการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาด้เข้าเขตระศาสนานในเขาศึกษากันแบบนี้ศึกษา่เพื่อความดับไม่มีเชื้อ ดับตรงไหนดับตามตัวความพอใจหรือความรักใคร่เห็นว่าร่างกายสวยนั่นเองยกยอดเธอเราไม่ห่วงร่างกายที่อย่างเดียวร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยมันเป็นของธรรมดาร่างกายมันจะแก่ก็เชิญมันแก่เพราะมันเป็นของธรรมดาร่างกายมันจะตายก็เชิญมันตายเพราะเป็นของธรรมดา จิตใจยอมรับนับถือธรรมดาย่างนี้แล้วก็ไม่จิตก็ไม่น้อมเข้าไปนี่มาตัดร่างกายเสียได้แล้วความรักที่เนื่องไปเรกิเลสมันจะมีจากทางไหนมันไม่มีไม่ได้ด้วยความอยากร่ำรวยจะได้ของกิเลสมันจะมาจากทางไหนก็คโคยไปถึงไหนกัน พอ,อโูดเท่าไรตายแล้วกอไปไม่ได้มันเป็นเรื่องทวงใจคิดทวงความดี <c oughs> นี่ความโกรธความมีบาตเนี่งบุคคนเอ่นี้ก็ทําให้เราไม่ชอบใจมันก็ไม่มีเพราะถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานคนเราเกิดมามีจริยาไม่เสมอกันหยาบบ้างละเอียดบ้างคนหยาบหยาบมันก็พูดชั่วคิดชั่วทําชั่วอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าร่างจะทรงอยู่ในคออเคราคอบเพียงผ้ากา,าสาวพัฒ ผ้ากาาวพัดไม่สามารถจะจํากัดความชั่วของบุคคลที่สอาครองผ้ากาา,าวพัดให้ลดตัวลงได้อารมณ์ที่เห็นว่าคนอื่นเขาเลวตำนิติเตียนชาวบ้านชาวเมืองว่าคนน,น,คนั้นเลวคนนี้เลวนั่นแสดงว่าเราเนี่ยมันแสนจะเลวถ้าเราไม่เลวแล้วเราจะเห็นใครคนอื่นเลวได้ยังไง ถ้าเราไม่เรวมีหยุดอจิตวางในคันห้าสนได้เขาถือว่านั่นเรื่องธรรมดามันเป็นไปตามสภาพกฎของกรรมนี่เป็นอนุว่าถ้าเราตัดคันห้าในอย่างเดียวความรักในเพศความโลภความโกรธความหลงมันก็หมดไปเมื่อความรักความโลภความโกรธความหลงหมดไปใจเราจะเข้าถึงไหนใจเราก็หมดเชื่อของความทุกข์ เที่เกิดทุกมีสี่อย่างถ้ามีสามแขอแยกเป็นสี่ทุกคือความรักพิยโตชาญติโสโกพิยโตชาญติพยายามท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักเป็นทุกภัยอันตรายที่จะเกิดกับเราได้เพราะอาศัยความรักเมื่อของที่เรารักถูกทำลายของที่เรารักถูกแปกลางเราก็ต้องเข้าป้องกันอันตรายมันก็เกิด นี่เป็นอันว่าระวางขันห้าเส้นได้แล้วหมดไอ้จิตที่จะรักมันก็ไม่มีที่จิตจะโลภมันก็ไม่มีจิตที่จะโกรธมันก็ไม่มีจิตที่จะหลงมันก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีทั้งหมดใจก็มีอารมณ์ว่างคำว่าว่างในที่นี้ว่างจากกิเลสตัณหาฝ่าทานอากสุนลกรรมว่างจากความรักในเพศว่างจากความโลภว่างจากความโกรธว่างจากความหลง นี่น่เมื่อมันอารมณ์มันว่างจากอารมณ์ของความชั่วจิตก็เกาะอยู่นได้ความดีมันก็อยู่ในความชุ่มชืมช่นปีติอยู่ในความบริสุทธิ์ของจิตทําได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิตรทรงตรัสว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้เข้าถึงความดับไม่มีเชื้อของจิตแล้วร่างกายมันจะเหลือเราก็ไม่ถือว่ามันเป็นสําคัญนั่น้พียว่าอาศัยมันพังมาเลยกระเชิญ อยากจะป่วยไาาข้มอะไรก็เชิญเจ๊แกเมาาอะไรก็เชิญมันเป็นเรื่องธรรมดาการไข้ควรแบบนี้เป็นดัของท่านสุขาวิบัสโกไม่ว่าอันดับไหนตวิโชชลปิญโยปิสัมพิทัปโตเขาก็ทํากันเหมือนกันแต่พวกนั้นเวลาจะทําใช้อารมณ์ชานเข้าถึงที่สุดถอยหลังออกมาตั้งอยู่ในรมองโอปจาระสมาธิแล้วก็ไข้ควรปัญญามันเกิด พอจิตจจสร้างก็ว,วิ่งกาหาสมาธิใหม่สำหรับสายสุขวิปัสสโกนั้นพยายามคิดใครควรใช้ปัญญาเป็นบุเรจาริกคำว่าเปบุเรจริกคือใช้ปัญญาเป็นเบื้องหน้าเอาปัญญาเป็นตัวนำนี่เรียกว่าสมาธิทิมีความเห็นชอบนำคิดไปพิจารณาไปรวบรวมกำลัง,งใจไป ในที่สุดใจพวกเราถ้าเข้าถึงในเขตปฐมฌานคือมันจะเป็นชานขึ้นมาเองในตอนนั้นความเป็นพระอริยเจ้าในขั้นประสูตาาิสีทาคานาคารหันจะปรากฏมีได้อรบ,บันดารรมปุตธบริสต์ทั้งหลายวันเวลาการเว,วลาผ่านไปแต่ขอเตือนอีกนิดหนึ่งยามว่างๆยามนับลมให้ใจหรือกำหนดรู้ลมให้ใจ เพืให้จิตมันมีความสุขจิตจะได้มีการทรงตัว่อเป็นสมาธิเมื่อเราจับลมในใจเขาออกได้ใช้คำภาวนาด้วยก็ได้พอใจสบายลอยใจให้มีอารมณ์ความสุขแล้วก็วางคำภาวนานเสียหันเข้ามาพิจารณาเพื่อความดับไม่มีเชื้อต่อไปถ้าทำสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้อารมณ์ชั่วในจิตไม่ช้ามันก็หมดไป เป็นว่าเราท่างหลายเข้าทิ้งจุดท,ที่เราพระพุทธเจ้าต้องการคือความดับในมีเชื่อของกิเลสและต่อที่นี้ไปพระบรรดาท่านพระธบริษัทท้งหลายพ้าดันตั้งกายให้ตรงดำรงกิจให้มันกำหนดรูล้ลหใยใจเข้าใจออกใชจคำภาวนาและพิจรารณาตามอัตยญาสายชิงกวา่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา